หยุดนะ นี่นายทำอะไรรถฉันอะ
ก็ผมเห็นว่ารถของคุณหลินสกปรกผมก็เลยมาล้างให้ไงครับ
นี่ฝนมันก็ใกล้จะตกแล้ว นายจะล้างไปทำไม
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมล้างได้ครับ
เอิญดูนั่นสิ
อะไรเหรอ
ก็นั่นไง ผัวแกไม่ใช่เหรอ
คุณหลินครับ ถ้าเกิดว่าคุณหลินอยากให้ผมล้างรถ หรือทำอะไรในบริษัทนี้ คุณหลินเรียกผมได้เลยนะครับ ผมทำได้ทุกอย่างเลย
นายนี่ยังไงกันกะจะทำทุกอย่างในบริษัทนี้เลยหรือไง เมื่อเช้าฉันก็เห็นนายยกของเข้าออฟฟิศ ตอนบ่ายฉันก็เห็นนายซ่อมชักโครก พอตอนเย็นมาฉันก็เห็นนายเอาขยะไปทิ้งอะ พอตอนนี้นายก็มาเช็ดรถอยู่เนี่ย ตกลงนายต้องการอะไรจากฉันกันแน่อะ
โอกาส ผมต้องการโอกาสครับ ผมต้องการโชว์ศักยภาพให้คุณหลินและทุกคนได้เห็นว่าผมสามารถทำได้ทุกอย่าง ผมแข็งแรง ผมไม่รู้จักเหนื่อย นี่ครับ คุณหลินดูนี่สิครับ ผมล้างสะอาดไหมครับ
เออเออเออสะอาดสะอาด
ได้ไหมครับคุณหลิน
โอเคโอเคโอเคเออเออไหนไหนก็ไหนไหนละทางนี้ก็ได้
ได้ครับ
ก็ได้
เอิญ ตอนนี้คอนเสิร์ตใกล้จะเริ่มแล้วอ่ะเรารีบไปดูคอนเสิร์ตกันเถอะ
เอิญไม่ไปแล้วอ่ะ
อ้าวที่รัก นี่ที่รักไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตกับพิงค์เหรอครับ
ฉันไม่อยากไปดูแล้วอ่ะนั่งก่อนสิ
เออ เออ นี่คือ
ก็กับข้าวไงคะ
เออ
คุณ งงอะไรคะ ก็บัตรคอนเสิร์ตราคาตั้ง 2,000 ฉันไม่ไปดูหรอก ขนาดกับข้าวเรายังต้องประหยัดกินประหยัดใช้ ฉันไม่เสียเวลาไปดูคอนเสิร์ตบ้าบออะไรนั่นหรอกนะ ที่สำคัญยังเปลืองเงินอีก
แต่ว่า คนนั้นเป็นนักร้องในดวงใจของคุณไม่ใช่เหรอ แล้วอีกอย่างโอกาสแบบนี้มันก็หายากนะที่รัก
ก็คุณไงเป็นนักร้องในดวงใจของฉัน
เออ
มา เรามาดื่มกันดีกว่า
ที่รักครับ ปกติที่รักไม่ดื่มไม่ใช่เหรอครับ
ไม่รู้สิ วันนี้ฉันอยากดื่มกับคุณ มาชน
สวัสดีครับคุณหลิน
นัด พรุ่งนี้ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้นายเป็น คนขับรถส่วนตัวของฉันนะ และฉันก็จะอัพเงินเดือนให้นายเป็นเดือนละ 50,000 บาท พรุ่งนี้8 โมงเช้าเจอกันนะ อย่าสายล่ะ
ครับคุณหลินขอบคุณคุณหลินมากๆเลยนะครับ ผมรับรองนะครับ ว่าผมจะไม่ไปสาย
จ้า
สวัสดีครับคุณหลิน เย้ มาชน ที่รัก ที่รักไม่ต้องเสียใจนะ ที่ไม่ได้ไปงานคอนเสิร์ต เดี๋ยวผมเนี่ย จะเปิดคอนเสิร์ตให้ที่รักที่นี่เลย ที่รักอยากฟังนักร้องคนไหน บอกผมมาได้เลยนะ
ฉันอยากฟัง เบิร์ดธงชาติ เบิร์ดธงชัย
ถูกต้อง ได้สิครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว <coughs> แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆจัดจาราดัดจัดจาราดัดฮู้จัดจาราดัดจัดจาราดัด
แต่ละละ ฉันว่าฉันไม่เอา เอาเพลงนี้ดีกว่าตึ๊ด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 สาวบางโพน้ำโกจริงตึ๊ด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